อุ้ยอุ้ย แล้วสายเอ็นเราเก่าด้วยนะ ตัวขาด ใหญ่มากเป็น มาแล้ว
มาแล้วพี่น้อง
โอ้โห
อู้
นู่นดู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ออกแล้วโอ้เห็นเห็นปากยัง
อู้เห็นแล้ว อู้
โอ้โห้
อู
โอ้ย
พี่น้อง
ยังใหญ่
อาจารย์ลินอีกแล้ว ไหลนาพรีเมียม เฮ้ย
ใหญ่เลย
ใหญ่เลยเนาะแล้วมันกินนิ่มมากเลยนะ ดูครับอาจารย์ ต้องไว้ใจผมอาจารย์บอกเรื่องรู
อายุแล้ว
ถ่ายคลิปเลยเว้ย ครับ
โอ้ตัวเมื่อกี้เนาะของง้าง ก็ใหญ่อยู่
รอบเย็นครับ โอ้โหขาด
ก็แปลกนะ
อุ้ย
โอ้ดูหัวครับ
โอ้
ดูหัวครับ
โหตัวอย่างสวยเลย รอบเย็นครับปลาไหลนาครับตกทุ่งนา
อะไรนะ เชือกตึงนะแต่ไม่รู้อยู่เปล่า
อุ้ย
ปวดปวด ปวดปวด ตัวเล็กตัวเล็ก มาลิ้มมานิ่มๆเลยแนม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 
ไหลนาครับไหลนา รอบเย็นสองแต้ม มาแล้วมาแล้ว
ทุกตัวเลยมั้ง
มาแล้ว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 โอ้ยโอ้ยมีหูหรือยังเนี่ย
โอ้ ย
แต้มที่สามรอบบ่ายรอบเย็นครับรอบเย็น
เกี่ยวตัวผิว
พี่น้อง
เดี๋ยวพรีเมียม
ไหลพรีเมียม
อ่ะ
มากับอาจารย์ลินมีตัวแน่นอน ทุ่งนาสวยงามครับ กำแพงเพชร